สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้มาเจอกับครูกุ๊กแล้วนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วที่คุณครูให้นักศึกษาสังเกตการอัดคลิปสอนเป็นยังไงกันบ้างคะเข้าใจกันไหมถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาเจอกันแล้วนะคะเดี๋ยววันจันทร์เราก็จะได้เจอกันแล้วเราก็จะได้มาเรียนรู้กันในห้องเรียนแล้วคุณครูก็จะทบทวนให้นะคะอ่ะเรายังอยู่ในเรื่องของการลบนะคะวันนี้เรามาดูสิคะว่าเราเรียนเรื่องอะไร แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหก นะคะการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปนะคะ อ่ะมาดูการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปเป็นยังไงนะคะตัวอย่างรูปแมลงปอ สิบสอง เอาออกไปสองเหลือสิบเพราะฉะนั้น สิบสอง ลบสอง เท่ากับสิบเลขอาราบิกเวลามาเขียนตอบตอบเขียนเลขไทยนะคะ อ่ะมาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้รูปผึ้งใช่ไหมคะผึ้งมีเท่าไหร่คะอ่าเขาบอกว่ามีผึ้งสิบหกตัวเอาออกไปหกเหลือเท่าไหร่ อ่าตรงนี้เขาวงกลมใช่ไหมคะแต่คุณครูจะไม่ให้นักเรียนวงกลมคุณครูจะให้นักเรียนกากบาทเขาบอกว่าเอาออกไปหกกากบาทออกไปหกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาออกไปหกเหลือเท่าไหร่คะที่เราไม่ได้กากบาทมานับกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหลือสิบอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ใส่สิบ เป็นสิบอาราบิกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสิบหกลบหกได้สิบนะคะ อันนี้เราใช้รูปภาพในการลบนะคะตอบตอบเขียนเลขไทยค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง ข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะทำเองนะคะกากบาททับรูปภาพในส่วนที่เอาออกไปอ่ะมาดูหน้าต่อไปค่ะ มาดูหน้านี้มั่ง หน้านี้คืออะไรหาผลลบเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่รูปสัตว์นะคะไม่มีคำว่าเอาออกให้เราจากโจทย์นะคะ สิบสามลบสามช่องสี่เหลี่ยม สิบสามลบสามเท่ากับสิบตอบสิบนะคะเขาทำยังไง รูปภาพวงกลมทั้งหมดเนี่ยนะคะมีทั้งหมดสิบสามมีสิบสามรูปนะคะแล้วลบออกไปสามลบออกก็คือการเอาออกให้ออกไปสามนะคะหนึ่ง สอง สามเขาออกไปสามเหลือเท่าไหร่เหลือจำนวนตรงนี้คือสิบนะคะมีอยู่สิบรูปนะคะ เราก็ใส่เลขสิบอาราบิกใส่เลขสิบไทยมาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กันบ้างจากโจทย์ สิบเจ็ดลบเจ็ด ใช่ไหมคะ สิบเจ็ดลบเจ็ด แสดงว่ามีรูปวงกลมอยู่ สิบเจ็ด รูป ใช่ไหมคะ เอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออกไปเจ็ด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากากบาทกัน เราไม่ต้องเขียนวงกลมแบบนี้ กากบาททีละอันเราจะได้ฝึกการนับเลขไปด้วยนะคะ เอาออกไปเจ็ด อ่า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแล้วหรือยังคะ ครบแล้ว เหลือเท่าไหร่ อ่า มานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือสิบ เพราะฉะนั้นใส่เลขสิบอาราบิกก่อน ตรงตอบตอบใส่เลขสิบไทย แบบนี้นะคะ ข้ออื่นก็ทำเหมือนกันเลย เอาออกตัวที่เป็นตัวลบนะคะ เราก็เอาตัวที่เป็นตัวลบเนี่ย ตัวที่ต้องเอาออกเนี่ยมากากบาท เหลือเท่าไหร่เราก็มาใส่คำตอบตรงนี้ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็เหมือนกัน วิธีการทำเหมือนกันเลยนะคะ ให้เรียนฝึกทำนะคะ สำหรับภาระงานวันนี้มีหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ